สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าฝน มื้อนี้ฝนตกแล้วค่ะ ฝนมาอีกแล้วมื้ออื่นว่า 100% ว่าซั่น ฝนตกแน่ว่าซั่น ฝนมืดฝน5 โมงแลงแล้วได้นี่6 โมงแลงนะ ฝนก็จะตกอีกแล้วตกเมื่อคืนเมื่อมื้อเมื่อคืนเมื่อเว้น เมื่อมื้อเมื่อคืนเมื่อเว้น ว่าน้องแก้มมาแล้ว มาจากตัวแล้ว มากี่ตัวแล้วควายน้องแก้ม โอ้เฮียงกันเฮียงกันสลับสลับเลยพอดี โอ้ กัดหญ้าดังพวด ดังพวดเลยกัดหญ้า พอดีโอ้ยตัวหนาตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ เอาลูกเขาบอกกินหญ้าสัน ตัวเทิกนั่นคือบัวเข่ามาอยู่ทางนอกสันตัวเทิกนะ นะเสียงฟ้าฮ้องโอ้มืดฝนเอ้าคือมาเร็วแท้นะ อ้าลมพุ่นนะ พุ่นนะมืดฝนพุ่นนะขาวทะลุทะลุมาเลย ลมขนาด มื้อนี้บ่ไปถ่ายธงแล้วฝนตกเนาะ ถ่ายเขาคอกแล้วไปเลย ตัวพ้นอยู่ทางนอกพอ เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาฝนตกแล้ว เข้าคอกเข้าแรง ฝนตกแล้ว วันนี้คาราบาวมาแล้วคาราบาว คาราบาวมาแล้ว คาราบาวมาแล้ว โอ้บักจุนบ่นะมันคือไก่คอกใส่บักจุนนะ บักจุนมาไก่คอกได้นะ บอกไปไล่เอาบ่น้องแก้บักจุนไก่คอกนะ ไปไล่เอาควายผล บักการ ไปไล่ควายไป มาดมยัง ไปไล่เอาควายผล พอดี กินหญ้า เขียวเขียว หญ้าเขียวเขียว จังหน่อยแล้วผลไล่ได้นี่ผลไล่เขาคอกได้ โอ้ไปใส่บัดนี้ กินน้ำบ่ พามาใส่หญ้าเขียว คาราบาว คาราบาว ฝนตกห้ามก็เข้าคอกแล้วคาราบาว คาราบาว โอ้กัดอย่างพวดๆถูกกัดหญ้า คักหลาย กินหญ้า แซ่บขนาดหญ้า หญ้าอ่อน เอาเหมือนฝนขาวๆนั้นไปทางนั้นเนาะบ่มาทางเฮา ไปทางหุ่นโอ้บักจุนนั่นน่ะติ บักจุนติ เสียงดังพวดๆมันกัดหญ้า โอ้ย มื้ออื่น 100% ว่าซั่นฝนตก บ่แม่นเปอร์เซ็นต์เดียวได้ 100% ว่าซั่น มื้ออื่นแห้งๆ บักจุนเฮาบ่ติหัวบักจุนถูกฝนมันเอาคักได้ถูกฝน มันเอาคักแท้ติ ฝนตกเล็มหญ้าคักขนาด ฝนตกพอลินๆ เล็มหญ้า เข้าคอกเข้าคอกเข้าคอกเข้าแหลง เข้าคอกเข้าแหลง เข้าคอกเข้าแหลงแล้ว ท้องเบ่งขนาด กินหญ้าคักหลาย พากันกินหญ้า เมามัน เมามันเอ้ย เอ้ยโห เมามันขนาดเลย คือประมาณแนะนำอันซื้อควายว่าน้องแก้ม ตัวนั้นตัวนี้คือประมาณแนะนำว่า ตัวนั้นตัวนี้ซื้อนั้นซื้อนี้นะ <laughs> แต่ก็เพิ่นสิมาแนะนำดีขนาด เออตัวนั้นตัวนี้เลย บักตุลาบักกันยาเพิ่นก็เว้าไปของเพิ่นเลย เพิ่นแนะนำเลย มื้อนี้หั่นบ่ฮู้ซ่ามื้อนี้ <laughs> บ่ฮู้ซ่าเลยมื้อนี้ ผู้เทื่อแล้วมาถ่ายควายน้องแก้มแหน่พุ่นล่ะบักตุลาบักธันวาเพิ่นก็เว้าไป บักกันยาเพิ่นก็ว่าไป โอ้ยท้องสวดขนาดเลย สวดเจียงเพ่ง ท้องสวดเจียงเพ่งเลย อย่ากายคอกเด้อ เข้าคอกเลย ฝนตกแล้ว เข้าคอก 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 อันนั้นเมษาบ่นะ ซื้อเมษาบ่น้อยอันนั้น ได้ตอนเดือนเมษา เข้าคอก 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 เข้าแลง ผู้เดียว โอ้ ผู้เดียว เอาไว้ก็มากินน้ำ โอ้ย กินน้ำแล้วมา โอ้ย มากินหญ้าได้นี่ ข้าวตากนี่ กินน้ำแล้วก็กินหญ้า ยังเมามันอยู่ ยังบ่อยากเข้าปานใด ฝนตกอันถืกกระโตเย็นบ่ มื้อนี้บ่ได้แดดได้มื้อนี้ มื้อนี้ฮ่มเบิดมื้อได้มื้อนี้ฮะ ฮ่มเบิดมื้อ มันยังบ่ได้จะเข้าได้ ยังอยากกินหญ้าอยู่ ยังอยากเลาะอยู่ หญ้าก็เขียวคักแท้ หันแรงเล็มอยู่ ยังเมามันอยู่ ยังบ่อยากเข้าคอกอยู่ กินหญ้าเป็นตาอิ่มตาพีน่ะ เพิ่นว่าหาควายปากกว้างๆ กินหญ้าเก่งๆ เลี้ยงมันจะใหญ่เร็ว ท้องอ่างๆ ท้องอ่างได้ลูกหมาน พู้นนะ ท้องอ่างๆ ขายาวๆ ขาใหญ่ๆ มาทางนี้แล้ว อวยมาบัดนี้ อวยมา เข้าคอก เข้าคอก ตัวนี้ เอานมคือเบ่งแท้ ตัวนี้ มันอิ่มหญ้าบ่หรือเป็นจั่งใด ตัวลูกนำก้นนี่นะ คือท้องใหญ่แท้ ท้องใหญ่เกินไปเลยได้นี่ กินหญ้า ควายปากกว้าง กินหญ้าเก่ง ควายท้องอ่างเลี้ยงกะหมานลูก เนี่ย ลูกนำก้น ลูกกินฮอดหญ้าเลยลูกก็ดิ <laughs> นำก้นตลอดเลย เฮาบ่ปะฮอดข้าง บ่ปะข้างแม่เลย โอ้ย ฝนเริ่มละ เริ่มแฮงละฝนนี่ อ้าว มา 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 มาเข้ากล้อง เข้ากล้อง มาเข้ากล้อง มาเข้ากล้อง มา มา มาเข้ากล้อง <laughs> มาเข้ากล้องไง เจ้าของบ่มาบอกชื่อเลยเจ้าของ มาเข้ากล้องเนาะ ฝนก็เริ่มแฮงละ นะ กัดหญ้าพวดๆ เลยนี่ นี่ อ้าว กัดพวดๆ พวดๆ อ้าว มีแต่ปากใหญ่ๆ มีแต่ปากกว้างๆ กินหญ้าเก่ง กินหญ้าเก่งมันจะอ้วน เลี้ยงง่าย นี่ พุ้นน่ะ กินคักขนาด พุ้น เกลี้ยงแท้ เอามาเข้ากล้อง เอามาเข้ากล้อง โอ้ ถอยไปพุ้นดิ เอา ตื่นกล้องบ่ กินไปกินมานั่น ไม่เห็นกล้องถอยหลังเลย โอ้ ทางนั้นเข้าป่าละ โอ้ ทางนั้น กินไปกินมาถอยหลังเลย ตื่นกล้อง เอา กินลงไป กินอยู่นี่แหละ กินตากฝน กินตากฝน ไปเข้าคอก เข้าคอก ไป เข้าคอก เข้าคอก เข้าแลง เข้าแลง เข้าคอก เข้าแลง ไป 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 เข้าคอก เอา เป็นหยังมาขึ้นแล่นบัดนี้ <laughs> ฮะ ขึ้นแล่นซะบัดนี้ เอา เป็นหยังขึ้นแล่นบัดนี้ พากันตื่นแล้ววะ พากันตื่น พากันตื่นคันห่มดิ ตื่นคันห่มสีชมพู ตื่นคันห่มสีชมพู <laughs> ตึกขนมสีชมพูเหรอ ไปเข้าคอกฝนตก ฝนตกฝนตกเข้าคอก ไปไป ไปย่างย่าง ย่าง ย่างย่าง ย่างย่าง ตากตาก ตากไปเข้าคอก ฝนตกฝนตก ตาก ไปเข้าคอก ไปไป อย่าตีข้าวโพดเลย สีชมพูเด้อ ไปเข้าคอก ตาก เอาเข้ามาตีงเลย ไปไปไปเข้าคอก ฝนตกแห้งเลย บ่เข้าคอกเลยบ่ยอมเข้าคอกฝนตกฮะ คือตากฝนคักแท้ เออบ่อยากเข้าบ่ บ่อยากเข้าคอกบ่ ไปจุนจุนจุนบ่อันนี้ เข้าคอกเข้าคอก เข้าคอกเข้าแรง ฝนตกแล้ว ยังเมามันอยู่พอดีเอากินกินกิน กินเลยกินเลยตามใจ เอาที่สบายใจเลยนะ อ้าวลมพัดฝน ไม่ยอมอวยเลยกิน อ้าวกินลงไป กินตากฝนกินลงไป หญ้าอ่อนๆตากฝนอีกอย่างเมามันเลยพอดี กินอย่างเมามันเลย กัดผวดพวดพวดกินหญ้า กัดพวดพวดกินหญ้า เขาคอเขาคอ เขาคอเขาคอ เขาคอตะ อะไรจ๊ะ เอาเธอก็มาแนะนำควายให้ดูหน่อยสิ ตัวไหนมั่ง มันเข้าคอกไปหมดแล้วน่ะ ถามว่ามีตัวไหนมั่ง ชื่ออะไรมั่งอ่ะ เจ้าของก็ไม่มาแนะนำให้ยายเลย หืม โอ้ ออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแม่ตาก ตากออกมาตาก โอ้ บ่ยอมเข้าคอกเลยตากไง ยินยาเลาะอยู่หันเลาะจนจะฟุจะหอพี่ ออกมา ออกมา ยังก็บักพฤษภาบอกเขาแล้ว บักพฤษภา บักในใหม่ ได้บางเดือนพฤษภาฮะ ตัวน้อยฮะนะ พฤษภา บักพฤษภา <laughs> บ่ยอมมาเลยหัวเขามาแม่ มาแม่ตาก มาตาก มาตาก มา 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 ตากมา มา เดี๋ยวได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอะไร มันฟังอยู่เลยค่ะ ฟังว่าเสียงมอเตอร์ไซค์ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มันก็จึงเบิ่งหั้นนะ มันได้ยินเสียงเจ้าแนบน้ำมันออกมา แต่ก่อนมันบ่ออกมาได้ ข่อยไปแนบน้ำมันเขาบ่ออกมา พอดี ขนาด <laughs> ได้ยินเสียงคนนี้นับ <laughs> ย่างไวขนาดเลย หัวใจก็เสียงนะ จื่อเสียงขนาดเหรอ เฮ้ย ตากเอ้ย เอาเข้าคอก เข้าคอก เข้าคอก เข้าแรงแล้ว โห ปานนี้ยังเข้า อันนี้อัน หานเฟือง หานเฟืองได้นี่ เต็ม เตรียมไว้ให้งัว ให้ควายเนาะ เตรียมให้ควาย หานเฟือง ขายก็ขาย เขาว่าน้ำมันสิหลายอยู่บ่ปีนี้เหรอ น้ำสิขึ้นสูงอยู่บ่ ต้องมีแหละน้ำเนาะ เตรียมเฟืองไว้ เฟืองไว้เต็ม ยุ้งเต็มสางเลย น้ำมา น้ำมา ปลาก็มา ปลาก็จะเยอะ น้ำมา น้ำหลายจังมีปลาหลาย ปีที่ผ่านมาเนี่ยบ่มีปลา เพราะว่าน้ำบ่หลาย ปีนี้ถ้าน้ำมากับปลาจะหลาย คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า